วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกับนายนัดทิ้งกันครับ
ผมเป็นหมอคอมพิวเตอร์ครับ ป่วยมาอาการไหนผมก็รักษาได้หมดครับ ยกเว้นถ้าเครื่องตายก็คงต้องชำแหละกันก่อนทิ้งครับ
นัดเวลาทิ้ง นัดเวลาเก็บกับกรุงเทพมหานคร
ดูอย่างเจ้าเครื่องนี้สิครับ เรียกได้ว่าหมดสภาพแล้ว ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของผมครับ ที่ต้องแยกชิ้นส่วนให้ถูกวิธีก่อนทิ้งครับ
ในคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องมีส่วนประกอบที่ทำจากวัสดุหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นสายไฟ โลหะ พลาสติก แผงวงจร ซึ่งต่างก็เป็นขยะที่ต้องแยกทิ้งกันไปตามประเภทครับ นอกเหนือจากปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งประเด็นที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับขยะอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือสารอันตรายและโลหะหนักหลายชนิดที่อยู่ในชิ้นส่วนของขยะอิเล็กทรอนิกส์ เช่น สารตะกั่วและแคดเมียมจากแผ่นวงจร สารไดออกซินจากสายไฟและชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆ เป็นต้น
คัดแยกขยะเรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือก็รอเวลาทิ้งตามวันเวลาที่นัด ผมจึงอยากเชิญชวนพี่น้องช่วยกันแยกขยะก่อนทิ้ง และนัดทิ้งนัดเก็บตามวันและเวลาที่เขตกำหนดครับ
ทิ้งถูกวิธี ถูกที่ ถูกเวลา 2 ทุ่มถึงตี 3หรือตามเวลาที่เขตกำหนด นัดเวลาทิ้ง นัดเวลาเก็บกับกรุงเทพมหานคร